สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสนามอุตุ รายการที่ให้ความรู้และสาระด้านอุตุนิยมวิทยา เดือนนี้เป็นเดือนแรกที่เข้าสู่ช่วงฤดูฝนค่ะ ซึ่งปกติแล้วประเทศไทยจะเริ่มต้นฤดูฝนในช่วงเดือนพฤษภาคม และสิ้นสุดฤดูฝนในเดือนตุลาคมของทุกปี เรานับการเริ่มต้นของฤดูฝนกันอย่างไรนั้น ท่านผู้ชมอยากทราบกันหรือเปล่าคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับคุณกรวี สิทธิชีวภาค ผู้อำนวยการศูนย์ภูมิอากาศ สำนักพัฒนาอุตุนิยมวิทยา ซึ่งจะเป็นผู้ที่ช่วยไขข้อข้องใจและให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้กันค่ะ ตามมดกวางไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่กรวี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ปกติแล้วเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเดือนแรกในการเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูฝนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วมีสาเหตุหรือว่าข้อกำหนดอะไรคะที่ทำให้เราทราบว่าได้เข้าสู่ฤดูฝนแล้ว
ค่ะ ก็โดยปกติแล้วเนี่ยฝนบ้านเราก็เริ่มประมาณพฤษภานะคะ เราจะพิจารณาในช่วงของเดือนพฤษภาว่าวันเริ่มต้นฤดูฝนว่าวันไหน
ค่ะ
เราก็จะมีข้อกำหนดโดยดูจากลักษณะของภูมิประเทศด้วย แล้วก็ดูเราอ้างอิงมาจากของประเทศอินเดียนะคะ
ค่ะ
ในการพิจารณาว่าวันเริ่มต้นฤดูฝนนะคะ
ค่ะ
เราก็จะพิจารณาเรื่องของฝนกับเรื่องของลมนะคะ
ค่ะ
ฝนเนี่ยเราก็จะพิจารณาจากฝนใน3ใน5วัน ฝนแต่ละวันเนี่ยจะไม่น้อยกว่า5มิลลิเมตร
ค่ะ
นะคะ ใน3วันจะต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องกันก็ได้
ค่ะ
นะคะ ถ้าฝนแล้วก็ฝนรวม5วันเนี่ยจะต้องรวมกันไม่น้อยกว่า25 มิลลิเมตร
ค่ะ
แล้วก็พิจารณาเรื่องของลมนะคะ ลมเราก็ไม่ใช่ดูลมเฉพาะ ชั้นเดียว เราดูหลายระดับ
ค่ะ
ลมก็ดูจากผิวพื้น ลมจะเปลี่ยนจากลมตะวันออกเป็นลมตะวันตกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลมชั้นบนก็จะเปลี่ยนจากลมตะวันตกเป็นลมตะวันออกนะคะ
ค่ะ ก็แสดงว่าในการพิจารณาหน้าฝนนี่ดูที่2ปัจจัยใช่ไหมคะ คือเรื่องของลมแล้วก็ปริมาณฝนควบคู่กันไป
ค่ะ
แล้วสำหรับปีนี้ล่ะคะ หน้าฝนได้เริ่มต้นขึ้นหรือยัง
ณ ปัจจุบันวันนี้วันที่ 16 ยังไม่ได้เข้าฤดูฝน
ค่ะ
เพราะว่าเราพิจารณาจากเรื่องของนิยามอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้เข้าในกฎเกณฑ์พวกนี้ เราก็เลยยังไม่ได้ประกาศเข้าฤดูฝน
ค่ะแล้วในแต่ละปีการเริ่มต้นของฤดูฝนนี่จำเป็นต้องเป็นวันเดียวกันหรือเปล่าคะ
ก็ไม่จำเป็นนะคะ เพราะเรามีข้อกำหนดอยู่ในการพิจารณาวันเริ่มต้นนะคะ บางปีก็มาเร็ว บางปีก็มาแบบปกติกลางเดือนพฤษภา
ค่ะ
บางปีก็มาช้า มันอยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะอยากจะให้พี่กรวีช่วยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องฝนทิ้งช่วงหน่อยค่ะ
ฝนทิ้งช่วงนี้เราจะพิจารณาในช่วงของฤดูฝนนะคะ
ค่ะ
ฝนเนี่ยจะตกปริมาณน้อยนะคะ ก็ประมาณ1มิลลิเมตรหรือว่าไม่ถึง1มิลลิเมตรนะคะ ติดต่อกันก็ประมาณ 15 วันนะคะเราก็จะดูพิจารณาว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงของฝนทิ้งช่วง โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วงของเดือนปลายเดือนมิถุนาถึงต้นกรกฎานะคะ เนื่องจากว่าร่องมรสุมที่พาดผ่านในช่วงของฤดูฝนเนี่ยมันจะเลื่อนขึ้นไปตรงพาดผ่านตรงแถวประเทศจีนตอนใต้นะคะ
ค่ะ
เราก็จะพิจารณาในช่วงของฤดูฝนนะคะฝนทิ้งช่วง
ค่ะก็แสดงว่าไม่จำเป็นที่ทุกปีจะต้องมีช่วงฝนทิ้งช่วงใช่ไหมคะ
ค่ะบางปีก็ไม่มีก็มีเหมือนกันค่ะบางปีอาจจะเลทไปถึงสิงหาก็มี
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะอีกคำถามหนึ่งนะคะคำถามสุดท้ายค่ะแล้วสำหรับการสิ้นสุดฤดูฝนนะคะเราสังเกตจากอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ การสิ้นสุดฤดูฝนเนี่ยคือเรามีข้อกำหนดในเรื่องของวันเริ่มต้นฤดูฝนแล้วก็เรื่องของฝนใช่ไหมคะ
ค่ะ
การสิ้นสุดฤดูฝนก็คือเหมือนกับว่าปริมาณฝนเนี่ยมันจะลดน้อยถอยลงไปแล้วก็ลมมันก็จะเปลี่ยนทิศ
ค่ะ
จากลมตะวันตกเป็นลมตะวันออก
ค่ะ
ลมชั้นบนก็จากลมตะวันออกลมตะวันตกนะคะ
ค่ะแล้ววันนี้เราก็ได้รับความรู้จากพี่กรวีมากเลยนะคะเรื่องการเริ่มต้นและสิ้นสุดฤดูฝนต้องขอขอบคุณพี่กรวีมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะแล้วเราก็ได้ทราบเลยนะคะว่าฤดูฝนเริ่มต้นและสิ้นสุดลงอย่างไรท่านผู้ชมอยากทราบหรือเปล่าคะว่ากรมอุตุนิยมวิทยามีการติดตามกลุ่มฝนที่ตกลงมาและการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนอย่างไรช่วงหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับคุณชัยชาญสิทธิวรนันท์หัวหน้าเวรพยากรณ์อากาศเพื่ออธิบายเรื่องนี้ให้แก่เรากันค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชัยชาญ
ครับ สวัสดีครับ
ขอเรียกว่าพี่ตูนแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
ค่ะตอนนี้เราก็เข้าสู่ว่ากรมอุตุนิยมวิทยามีการติดตามกลุ่มฝนแล้วก็ดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนอย่างไรนะคะปกติแล้วเราใช้เครื่องมืออะไรในการติดตามสภาวะกลุ่มฝนคะ
อืม ครับเครื่องมืออุตุนิยมวิทยาก็มีหลายเครื่องมือนะครับ แต่ว่าเครื่องมือที่สำหรับในการติดตามสภาวะฝนหรือว่ากลุ่มฝนที่จะเคลื่อนที่ไปบริเวณไหน หรือใน area ไหน เราสามารถใช้ tool ตัวหนึ่งของอุตุนิยมวิทยาครับที่เราเรียกว่าเรดาร์ตรวจอากาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเข้ามาดูในเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ www.tmd.go.th แล้วก็เลื่อนเข้ามาตรงไอคอนด้านขวานะฮะก็จะพบ ว่าเรดาร์ตรวจอากาศ และพอเราคลิกเข้าไปแล้วก็จะเข้ามาในภาพของเรดาร์ตรวจอากาศแบบนี้นะฮะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเรดาร์ที่โชว์อยู่นะตอนนี้เป็นเรดาร์ของกรุงเทพมหานคร ซึ่งเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปทางด้านที่คำว่า Bangkok ตัวนี้เราจะเห็นได้ว่าใน area กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยมีอยู่ พื้นที่ใดบ้างและกลุ่มฝนอยู่ในพื้นที่ใดบ้างนะครับ
ค่ะ
และถ้าเป็นลักษณะของเรดาร์ใน area อื่นในพื้นที่จังหวัดแต่ละจังหวัดเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้เหมือนกันนะครับ ลองเข้าไปดูสักที่หนึ่งนะครับ ที่ลองเข้าสุวรรณภูมินะฮะ เรดาร์สุวรรณภูมินะครับ เราเห็นได้ว่าพื้นที่ในสุวรรณภูมิของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยมีกลุ่มฝนใน area ไหนและซึ่งจากภาพนี้เราจะพบว่ามีกลุ่มฝนอยู่ที่ขึ้นมาเป็นเฉดสี ทางด้านขวาของเราก็จะอธิบายถึงความรุนแรงของกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นใน ในพื้นที่นี้มีความรุนแรงอยู่ขนาดเท่าไหร่นะครับ
ค่ะทางด้าน มุมขวาจะเป็นเวลาใช่ไหมคะเวลาในการตรวจ
ครับ เวลาในการตรวจและวัน ที่ทำการตรวจแต่เวลาตัวนี้เป็นเวลาของ ที่ทำการตรวจเป็นเวลา universal นะฮะเป็นเวลามาตรฐานของโลกซึ่งเราบ้านเราเราต้องบวก7เข้าไปนะครับซึ่งในหน้าที่นี้เราเห็นได้ว่า0620เนี่ยนะครับ นะฮะเป็นเวลาเท่าไหร่ในบ้านเราเราก็บวก7เข้าไปเราก็จะได้ว่าเวลา 13:20 น.นะครับ
ค่ะพี่ตูนแล้วสถานีเรดาร์ตรวจอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานี่สามารถตรวจวัดกลุ่มฝนได้ครอบคลุมทั้งประเทศหรือเปล่าคะ
ครับ เรดาร์ตรวจอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยมีควบคุมทั้งประเทศของประเทศไทยเลยนะครับจากภาพนี้เราก็เห็นได้ว่าทางภาคเหนือแล้วก็มีกลุ่มของเรดาร์อยู่กลุ่มหนึ่งที่ควบคุมลงมาถึงภาคเหนือตอนล่าง
ค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็มีอยู่หลายสถานีเช่นกันแต่ควบคุมเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกพื้นที่เช่นกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของภาคกลางเองก็จะมีที่เรดาร์ของกรุงเทพมหานครนะครับที่บางนาเองแล้วก็มีเรดาร์ของกรุงเทพมหานครที่เขาทำการติดตั้งวัดไว้แล้วนะครับก็ได้ควบคุมภาคกลางนะฮะแล้วก็ภาคตะวันออกก็มีของที่เรดาร์ระยองแล้วก็ภาคใต้ลงมาเกือบทุกพื้นที่ของ ภาคใต้ที่จะมีเรดาร์ดังนั้นในเรดาร์ตัวนี้เราสามารถที่จะนำมา รวมกันแล้วก็เราจะเห็นกลุ่มฝนได้ทั้งประเทศเช่นกันนะครับผม
ค่ะ แล้วเรามีวิธีการสังเกตดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนได้ยังไงคะจากเรดาร์ตรวจอากาศ
ถ้าจากเรดาร์ตรวจอากาศนี้นะฮะเรามาดูก่อนนะครับว่าเราจะดูยังไงว่ากลุ่มฝนตัวนี้มีความรุนแรงขนาดไหนหรือว่ามีฝนเล็กน้อยฝนหนักฝนปานกลางอะไรอย่างนี้นะครับเรามาดูกันนะฮะอันนี้เป็นการแนะนำนะฮะในการดูจากภาพเรดาร์ที่เราดูจากเว็บไซต์ออกมาแล้วนะครับว่าถ้าเราตรวจพบกลุ่มฝนแล้วเนี่ยดูนะฮะจากความรุนแรงของฝนที่เกิดขึ้นทางด้านขวานี้ที่มีสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองสีส้มออกไปสีแดงแล้วออกไปทางสีม่วงเลยนะครับความรุนแรงก็แตกต่างกันไปนะครับเรามาดูก่อนนะฮะสีฟ้าเนี่ยก็อาจจะมีฝนเหมือนกันแต่ว่าเป็นฝนหน้าหนาวฝนเล็กน้อยมากๆเลยนะครับหรือว่าเป็นฝนละอองซึ่งบางทีอาจจะตกมาถึงพื้นดินก็ได้นะครับแต่พอมาถึงระดับสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของฝนเล็กน้อยเช่นกันบางครั้งอาจจะเป็นหมอกเหมือนกันนะฮะไอ้ตัวนี้ก็จะใกล้เคียงกับสีน้ำเงินตัวนี้แต่ถ้าจะให้ดีก็ให้เป็นสีเขียวเข้มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเราจะดูว่าเป็นลักษณะของกลุ่มฝนที่ตกลงมาแล้วอาจจะทำให้มีลักษณะเรารู้สึกว่ามีหยดน้ำที่สัมผัสผิวเราได้แต่พอมาเป็นสีเหลืองหรือเป็นฝนเล็กน้อยฝนพรำเนี่ยก็จะเป็นลักษณะพื้นถนนก็เริ่มเปียกแล้วล่ะนะครับความรุนแรงของฝนก็อยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ อืม
3-12 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงแต่พอแรงขึ้นมาความรุนแรงของฝนเป็นสีส้มแล้วฝนปานกลางพอมาสีส้มออกไปเกือบแดงนี้ก็จะเป็นฝนหนักถึงหนักมาก
ค่ะ
แต่เป็นลักษณะของสีชมพูนั้นฝนตกหนักมากและอาจจะมีลูกเห็บตกได้นะครับ แล้วพอมาดูแยกแบบนี้ได้แล้วนะฮะเราก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนในแอเรียแบบนี้กลุ่มฝนเนี่ยทางการตรวจเห็นไหมครับมีสีเหลืองสีเขียวสีส้มนี่ปนปนกันอยู่นะว่าในกลุ่มฝนตรงนี้มีตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางและอาจจะมีหนักได้เป็นบางพื้นที่ซึ่งเราได้เห็นอยู่ในณจุดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเราจะทราบทิศทางการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนได้ยังไงคะ
ดูจากการเคลื่อนที่ของเขานะฮะเราต้องดูภาพในแต่ละเวลามีความต่อเนื่องของแต่ละเวลาไปด้วย อย่างเช่นภาพที่โชว์มานี้นะฮะเห็นว่ากลุ่มฝนที่เกิดขึ้นทางอ่าวไทยแล้วเนี่ยดูในเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะฮะว่าเปลี่ยนแปลงไปไหนแล้วก็กลุ่มฝนตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลงจากทิศ ตะวันออกมาสู่ทิศตะวันตก กลุ่มฝนจากทะเลอ่าวไทยเข้ามาในพื้นที่ทางภาคใต้ตอนล่างแบบนี้นะฮะแล้วก็เคลื่อนที่ออกมานะฮะเราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงกลุ่มฝนนั้นจากอ่าวไทยตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงในทางลดลง แต่ว่าในพื้นที่บนแผ่นดินนั้นมีการเปลี่ยนแปลงในทางเพิ่มขึ้นนะครับ
ก็จะอย่างนี้ก็จะทราบว่าคือกลุ่มฝนจากทางด้านอ่าวไทยเคลื่อนผ่าน พื้นที่ภาคใต้แล้วก็ลงสู่ทะเลอันดามันอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วมันสัมพันธ์กับทิศทางของลมในช่วงเวลานั้นๆด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่ สัมพันธ์กันด้วยฮะตัวนี้ต้องเป็นองค์ประกอบในการพยากรณ์ในระยะต่อไปนะครับว่ากลุ่มเมฆฝนหรือว่าเป็นเมฆฝนฟ้าคะนองแล้วเนี่ยเขาจะมีระดับลมที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของเขาจะไปทิศทางใดได้บ้างนะครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะที่สามารถดูเรดาร์ตรวจอากาศของเราได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะแต่ว่ามันจะแตกต่างกับเว็บไซต์แรกยังไงคะ
นะฮะ ไอ้ตัวนี้นะฮะก็เป็นลักษณะที่เราบอกว่าที่กวางบอกว่าเป็นลักษณะของ เรดาร์ที่ควบคุมทั้งประเทศหรือเปล่านะฮะไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวโชว์ตัวหนึ่งนะครับที่ของเราเรียกว่าเรดาร์ในแต่ละพื้นที่ที่เราเอามารวมกันแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าคลุม ทั้งประเทศของเรานะฮะว่าจะมีกลุ่มฝนอยู่ตรงไหน
คือเราสามารถดูได้พร้อมกันว่ามีฝนตกตรงไหนได้บ้าง
ใช่เราสามารถดูพร้อมกันใน ช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ว่าทำการตรวจวันที่ 16 เวลา 5 ไหน เวลา 5:30 UTC เนี่ยก็บวก 7 เข้าไปนะครับเป็นเวลา 12:30 น.เราเห็นได้ว่าภาพในตอนเที่ยงครึ่งของเราเนี่ยว่ากลุ่มฝนนั้นอยู่ในบริเวณไหนบ้างอย่างภาพนี้เนี่ยว่ากลุ่มฝนอยู่ในบริเวณอ่าวไทยแล้วมีทางจันทบุรีอยู่บ้างทางเขานครราชสีมาอยู่บ้างอย่างนี้นะครับแต่เราจะตัวนี้จะพิเศษอยู่นิดนึงนะครับถ้าเราคลิกเข้ามาในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดของเรดาร์ที่มีอยู่นะฮะลองคลิกไปที่หัวหินนะครับนะฮะเราเห็นว่ากลุ่มฝนที่เกิดขึ้นเนี่ยกลุ่มฝนอยู่บริเวณไหนบ้างนะครับเราสามารถที่จะเอาเมาส์ไปวางเพราะตรงกลุ่มฝนอย่างนี้เราก็จะทราบว่าบริเวณฝนที่ตกเนี่ยอยู่บริเวณไหนเขาจะบอกมาเป็นอำเภออย่างกลุ่มฝนตัวนี้อยู่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ ค่ะ แล้ว
ณบริเวณนี้
ก็จะดูได้ละเอียดสุดเป็นพื้นที่อำเภอ
เป็นพื้นที่อำเภอครับ
ค่ะแล้วก็ภาพเรดาร์ของเรานี่อัปเดตทุกๆเวลา
ทุกๆ1 ชั่วโมงครับ
ทุกๆ1ชั่วโมงก็จะเปลี่ยนเป็น1ภาพใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะวันนี้เราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่า กรมอุตุนิยมวิทยามีการติดตามกลุ่มฝนกันอย่างไรนะคะก็หวังว่าท่านผู้ชมนะคะจะสามารถใช้ ความรู้นะคะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้นะคะสามารถดูด้วยตัวเองได้ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ตูนมากนะคะที่ให้ความรู้กับเราค่ะ
ครับยินดีครับครับ